เกาะติดสถานการณ์ล่าสุดการแพร่ระบาดอีกครั้งหนึ่งของเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยนะครับ ช่วยบอกต่อเตือนภัยนะครับ ไม่ต้องการให้ตื่นตระหนก แต่ต้องการให้ประชาชนคนไทยรับรู้ข้อมูลข้อเท็จจริงให้ได้มากที่สุด กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ พบเจอกับผมอีซี่ยุคล ยุคลชนข่าว เนื่องจากว่ามีสถานการณ์ข่าวด่วนนะจะเอามาบอกต่อเตือนภัยให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับ เนื่องจากว่าล่าสุดผมได้รับแจ้งนะจากหลายๆคนนะครับ ว่าตอนนี้มีการติดโควิดกันเป็นกลุ่ม เป็นหมู่คณะโดยเฉพาะพนักงานออฟฟิศหรือว่าคนที่ต้องทำงานในพื้นที่ปิดนะแล้วก็มีความใกล้ชิดกันสูงนะครับ ตอนนี้โควิดกลับมาระบาดค่อนข้างชัดเจนแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอามาบอกต่อเตือนภัยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบ ซึ่งเมื่อสักครู่เองผมก็เข้าไปเช็คนะ ข้อมูลจากสำนักงานโรคติดต่อทางด้านสาธารณสุขสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร เป็นข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดมานะครับคุณผู้ชมครับ ก็ยืนยันนะว่ามีการแพร่กระจายของเชื้อโควิด ทั้งคนที่อยู่ในระบบแล้วก็นอกระบบนะคือตอนนี้ต้องบอกว่าการติดเชื้อโควิด อาการมันรุนแรงเหมือนกับ ยุคแรกๆไหมคำตอบก็คือไม่ใช่นะครับ เพียงแต่ว่าก็ยังมีผู้ที่อาการหนัก แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่าประมาทนะฮะมันกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเกิดขึ้นมาจากช่วงการเดินทางการทำกิจกรรมร่วมกันของคนเยอะๆช่วงอะไรฮะ ช่วงสงกรานต์หรือเปล่า นะช่วงสงกรานต์หรือเปล่า เดี๋ยวจะได้มาดูกันนะฮะรวมไปถึงการระบาดของเชื้อแอนแทรก ที่จังหวัดมุกดาหารด้วย เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับแอนแทรกเนี่ยอัตราการเสียชีวิตค่อนข้างสูงนะครับจากจำนวนผู้ที่ติดเชื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการระบาดที่อันตรายนะก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ข่าวสารไปถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยนะครับ นี่คือตัวเลขที่รายงานโดยสำนักงานโรคติดต่อ สาธารณสุข กรุงเทพมหานคร นี่ผมเอาของกทมมาให้คุณผู้ชมดูก่อนนะฮะ อันนี้เฉพาะของกทมนะครับ ต่างจังหวัดยังไม่มีรายงานเข้ามาตัวเลขในมือผมนะ พี่น้องประชาชนในต่างจังหวัดข้อมูลเรื่องการติดโควิดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ เพราะว่าทางการเองก็ยังไม่ได้แจ้งข้อมูลอย่างชัดเจน ทีนี้ถ้ามาดูเฉพาะกรุงเทพนะฮะรายงานโดยโรคติดต่อ เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมา บอกว่าช่วงตัวเลขระหว่างวันที่ 27 เมษายนนะ 27 เมษาก็คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะ ต่อเนื่องมาจนถึง 3 พฤษภาคมที่ผ่านมาก็คือถึงวันเสาร์ที่ผ่านมาเลยนะครับ มีผู้ป่วยรายใหม่ 2,967 คนนะครับ เป็นไทย 2,381 ต่างชาติ 586 ก็หมายความว่าเพียง 1 สัปดาห์นะครับ เฉพาะพื้นที่กทม มีผู้ติดเชื้อเกือบ 3,000 คนแล้วนะ เกือบ 3,000 คน นะ อันนี้นับเฉพาะกรุงเทพนะครับ แล้วก็นับเฉพาะคนที่อยู่ในระบบนะ คุณผู้ชมเข้าใจความหมายใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าคนที่ติดโควิดซื้อที่ตรวจ ATK มาตรวจเองแล้วเจอเนี่ย บางคนก็กินยาพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ข้อมูลก็เลยไม่ปรากฏอยู่ในระบบ เพราะนั้น อาทิตย์เดียวนะฮะข้อมูลในระบบของสำนักงานโรคติดต่อสาธารณสุขเนี่ยเกือบ 3,000 คน เกือบ 3,000 คนเห็นไหมฮะก็หมายความว่า คนติดจริงน่าจะเยอะกว่านี้ เยอะเลยล่ะครับ อาจจะเป็นหลักหมื่นนะอันนี้ผมสันนิษฐานนะ เพราะว่า ตอนนี้หลายคนฉีดวัคซีนแล้วก็ติดแล้วก็ดูแลสุขภาพ นะคอยวัดออกซิเจน ในเลือดคอยตรวจสอบระบบทางเดินหายใจวัดไข้อะไรของตนเองอ่ะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นตัวเลขจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นหมื่นแล้วนะครับ นะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ต้องระมัดระวังเลยครับ เรื่องจริงนะฮะเรื่องจริงนะครับเป็นข่าวจริงนะฮะไม่ได้ข่าวปลอมผมยุคลชนข่าวอีซี่ยุคลเห็นแล้วก็รีบเอามาแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ ส่วนการระบาดของแอนแทรกที่จังหวัดมุกดาหาร อันนี้เป็นข้อมูลการรายงานณวันนี้เลยนะครับ6 พฤษภาคมตั้งแต่ 8 นาฬิกา ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก1คนแล้วนะครับ อีก1คนเป็น2คน ยอดสะสมผู้ที่ติดเชื้อ4ติดเชื้อ4เสียชีวิตถึง2รักษาหายแล้ว2อัตราการเสียชีวิตโอ้โหสูงมากเลยนะติดเชื้อ4เสียชีวิตถึง2ผลการเฝ้าระวังผู้สัมผัส ทั้งหมดเนี่ยมี636คนนะครับโดยสิ้นสุดระยะเฝ้าระวังโรคไปแล้ว538คนอยู่ในระยะเฝ้าระวังโรคทางผิวหนัง แล้วก็ทางเดินอาหารอีก98คน นี่คือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดแล้วก็เชื้อแอนแทรกล่าสุดนะฮะที่ผมยุคลเอามานำเสนอกับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ เกาะติดสถานการณ์ล่าสุดการแพร่ระบาดอีกครั้งหนึ่งของเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยนะครับช่วยบอกต่อเตือนภัยนะครับไม่ต้องการให้ตื่นตระหนกแต่ต้องการให้ประชาชนคนไทยรับรู้ข้อมูลข้อเท็จจริงให้ได้มากที่สุดครับเพราะว่าล่าสุดเป็นศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณปัจจุบันท่านเป็นราชบัณฑิตสำนักวิทยาศาสตร์นะครับบอกว่าต้องระวังเลยนะเนี่ยกำลังจะ เปิดเทอมละที่ผ่านมาเชื้อก็กระจายในช่วงสงกรานต์และช่วงนี้ฝนก็มาเร็วด้วยทำให้เชื้อเนี่ยมันระบาดค่อนข้างเยอะนะครับมีผู้ป่วยที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับสัปดาห์ละ 5,000 คนครับไม่น้อยนะครับติดเชื้อสัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะครับ 8,000 กว่าคนแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะทยอยเพิ่มสูงขึ้นเพราะหลังจากนี้จะเข้าสู่ช่วงเปิดเทอมแล้วนั่นเองสำหรับเชื้อที่ระบาดตอนนี้ชื่อว่า XEC ครับเป็นหลานเหลนของโอมิครอน ความระดับของความรุนแรงเนี่ยจะลดลงแล้วนะผู้ที่เคยปิดแล้วก็อาจจะเป็นซ้ำได้อีกและส่วนใหญ่จำนวนมากไม่รู้ว่าติดเชื้อคือมีอาการน้อยแล้วก็แพร่กระจายจึงแพร่กระจายเชื้อ เป็นวงกว้างอย่างรวดเร็วนะครับผู้ที่ร่างกายแข็งแรงดีก็รักษาเหมือนโรคทางเดินหายใจปกติทั่วไปนะครับยกเว้นคนที่มีร่างกายอ่อนแอมากๆเช่นผู้สูงอายุเกิน70ปีขึ้นไปคนที่มีโรคประจำตัวที่ทำให้ร่างกายอ่อนแอควรจะพบแพทย์ แล้วก็ดูแลรักษาอย่างเหมาะสมต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดเช่นเดียวกันกับกรมควบคุมโรคนะครับบอกว่าตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นมาเนี่ย มีผู้ป่วยจำนวน 41,197 คนเสียชีวิตไปแล้ว15 คนนะครับ15 คนกรมควบคุมโรคลืมอะไรไปหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ว่าผมไปนั่นนะ 40,000 เนี่ยแต่สัปดาห์เดียว 8,000 กว่า คือมกรากุมภามีนาเมษา นะ เมษานะครับ ติดมาจริงๆเนี่ย 30,000 กว่า 30,000 กว่าละ แต่แค่สัปดาห์เดียว ของเดือนพฤษภา ติดมาทั้งหมดเกือบหมื่นนะครับ 8,000 กว่าคนก็แสดงว่าถ้าดูจาก คณิตศาสตร์เนี่ย มันเพิ่มสูงขึ้นในช่วงนี้อย่างชัดเจนเพราะนั้นก็ต้องบอกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็เพื่อต้องการเตรียมตัวอย่างน้อยก็จะได้ใส่แมสกันใส่หน้ากากอนามัยกันแล้วก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอครับ ผมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความผ่านทาง Facebook Easy ยุคน Normal ยุคนหรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดเพียง150 บาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่3แล้วนะครับ3ปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัว หมูมี 10 ชุด มี 10 ชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมเป็นแท่งเป็นแท่ง แล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับ สดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคลตอนนี้โด่งดังมาก โด่งดังมากๆ ไปไหนก็มีแต่คนทัก มีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับ ทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆ หรือจะเอาไปเวฟก่อน หรือจะเอาไปย่าง หรือจะเอาไปทอด หรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับ 150 บาทขายมา 3 ปี ถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับ มันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้สนใจพิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับ หรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับ มีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้ รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับ รับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ